ก็มาเปิดใหม่
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยวเรารอตัวสัญญาณเชื่อมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ใน YouTube นะครับหรืออาจจะเป็นใน TikTok นะครับ โอเคอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับเอ่อวันนี้ในสิ่งที่เราจะคุยกันนะครับเดี๋ยวผมแชร์นะครับตัวตัว Live ของผมเนี่ยเข้าไปใน ในตัว Discord นะครับเอ่อคอนเซ็ปต์ที่เราจะคุยกันนะครับถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะครับทิศทางทองคำจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นในเรื่องของมุมมุมมองนะครับการวิเคราะห์ของตัวผมเองนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเนาะเพราะว่ามุมมองเราอาจจะแตกต่างกันแต่แน่นอนว่าเราก็เทรดทองไปด้วยกันนะครับโอเคนะครับระหว่างนี้เรารอเพื่อนๆนะครับเรารอเพื่อนๆนะแล้วก็อ่านเนี่ยหัวข้อข่าวนะครับดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่านะครับเฟดแนะระวังการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนาะ ผมต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้นะครับมันมีหลากหลายมุมมองมากนะครับแต่ผมมองว่าสงครามครั้งนี้นะครับมีการเตรียมการเอาไว้ก่อนแล้วนะครับผมต้องบอกว่าหน่วยข่าวกรองของทางอิสราเอลเนี่ยถ้าเทียบกับ ซี ไอ เอ ผมมองว่าของทางอิสราเอลนี้เขาสูงกว่านะ มันจึงเป็นไปไม่ได้ครับที่เขาจะไม่รู้ว่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้นนะครับและเป็นการโจมตีจากทางฉนวนกาซาซึ่งเป็นพื้นที่ที่เล็กมากนะครับเขาต้องรู้ก่อนแต่ที่เขาไม่ทำอะไรนะครับอาจจะมีในเรื่องของตัว benefit หรือผลประโยชน์นะครับเบื้องหลังนะครับแทรกเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นการครอบครองพื้นที่ในตรงนั้นนะซึ่งเป็นพื้นที่ติดทะเลด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นนะครับก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องมา discuss กันในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอกันสักครู่นึงอืม ก็แน่นอนนะสำหรับใครที่เทรดทองคำอยู่นะครับผมต้องบอกเลยนะว่าค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างเลยค่อนข้างจะหาออเดอร์เข้าไม่ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันนะครับอันดับแรกเราต้องมาพูดถึงตัวสงครามของทางอิสราเอลนะครับกับทางฉนวนกาซาก่อนนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับก็เป็นกลุ่มฮามาสนะครับอันดับแรกให้เราดูพื้นที่นะครับสีม่วงตรงนี้นะครับพูดที่มาที่ไปก่อนนะพื้นที่สีม่วงนี้คืออิสราเอลซึ่งในอดีตเดิมคือปาเลสไตน์ นะครับผมส่วนตรงนี้คือพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นคือสีเหลืองนั่นแหละนะครับมันคือความขัดแย้งแต่วันนี้มันไม่ได้ไม่ได้เกิดฝั่งเวสต์แบงค์นะครับแต่เกิดฝั่งของกาซาหรือก็คือฉนวนกาซานะครับติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสีขาวตรงนี้ อ่าฝั่งสีชมสีฟ้าตรงนี้คืออียิปต์เขียวนี้จอร์แดนนะครับข้างบนคือเลบานอนตรงนี้ซีเรีย นะครับอ่ะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมทางตรงนี้สีเหลืองเนี่ยทางฉนวนกาซาเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธนะครับกว่าหลายพันลูกเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของอิสราเอลส่งผลให้อิสราเอลได้ประกาศเข้าสู่สภาวะสงคราม นะครับผมสภาวะสงครามนี้นะมันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนซึ่งวันนั้นก็ได้ถูกบันทึกว่าเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นการเปิดประเด็นสงครามที่แบบว่าโอ้โหในรอบหลายปีเลยหลังจากที่แบบว่าได้มีการแบบว่าเขาก็อาจจะมีการยิงไปยิงมาแต่ไม่ได้เยอะมากแต่รอบนี้ถือว่ากล้านะครับประชาชนนะครับที่มีที่เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับกว่า หนึ่ พันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ชีวิตไปที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นครับอันนี้คือเป็นในเรื่องของประเด็นคร่าวๆและการในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของตัวดินแดนนะครับให้ทุกคนรู้ไว้นะครับทุกครั้งที่เกิดสงครามขึ้นแน่นอนครับว่าเงินหรือฟันโฟของเงินเนี่ยจะไหลเข้าไปในพื้นที่ปลอดภัยหรือสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับดังนั้นวันนี้ตะวันออกกลางนะครับหรือโลกอาหรับเนี่ยเริ่มเกิดการแบ่งฝั่งแบ่งพวกแล้วนะครับเงินแน่นอนครับไหลเข้าสู่ทองคำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประเทศที่ไม่ได้มีผลกับสงครามในตรงนี้เลยก็จะได้ผลประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา นะครับถามว่าสงครามครั้งนี้ในมุมมองของผมผมมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วกัน ถ้าวันนี้เราย้อนเวลากลับไปเนี่ยย้อนเวลากลับไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อนทุกคนอาจจะได้ยินข่าวนะครับในเรื่องของการชัตดาวน์ของสหรัฐอเมริกา อ่ามีใครเคยได้ยินข่าวชัตดาวน์ของอเมริกาบ้างนะครับคือเงินไม่มีละโอ้โหอเมริกาถังแตกต้องมีการนะครับขึ้นนะครับเขาเรียกว่าอะไร ผ่านร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้มิฉะนั้นนะครับในเรื่องของสถาบันอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับราชการของเขาจะถูกปิดลง แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น รายได้นะครับเงินในเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านภัยพิบัตินะครับหรือช่วยเหลือในเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน ทุกคนลองวนกลับไปที่ ภัยพิบัติสิครับ ภัยพิบัติอะไรเออนะภัยพิบัติอะไรแน่นอนว่าตอนนี้อเมริกามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแหละนะครับมีเงินแล้วครับจากที่เขาใกล้จะล้มละลายเนาะเกือบจะชัตดาวน์นะครับองค์กรหรือภาครัฐต่างๆตอนนี้เขามีเงินแล้ว สัปดาห์นึง แล้วสัปดาห์ต่อมาอีกนะครับที่ผ่านมาไม่กี่วัน ฉนวนกาซายิงเข้าใส่อิสราเอล ทางทางที่แน่นอนครับในพื้นที่สีเหลืองเขามียิงอยู่แล้วแต่ถ้าเทียบกับเรื่องของอาวุธนะครับผมทางทางฝั่งของกลุ่มฮามาสเนี่ยไม่สามารถสู้กับทางประเทศอิสราเอลได้อยู่แล้วแต่เขาเลือกที่จะยิงมันหมายความว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่อยู่เบื้องหลัง วันนี้ถ้าเรามองในมุมของเอ่อเหมือนแบบผลประโยชน์อะไรเลยแล้วกันมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้อิสราเอลยึดพื้นที่ตรงนี้ไปเลยก็ได้ นะเขาถึงอาจจะเขาอาจจะรู้แต่เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรนะครับดังนั้นครับถ้าวันนี้อิงกับทองคำทุกคนอาจจะเคยเห็นสงครามรัสเซียยูเครนครับแปดโมงปุ๊บยืนตรงเคารพธงเช้าเลยคือทองพุ่งไม่หยุดนะครับแต่ในรอบนี้เปิดแก็ปนะครับแค่ประมาณ สองถึงสามพัน จุดเองไม่ถึง สามพัน ด้วยนะครับถ้าวันนี้ทองคำไม่สามารถไปต่อได้ นะครับถ้าทองคำนะไม่สามารถไปต่อได้หรือยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้นะครับ มีโอกาสนะครับที่เขาจะกลับตัวลงมาค่อนข้างที่จะสูงเลย นะครับอ่าวันนี้เราดูกราฟเนาะ อ่าเราดูกราฟ ถ้าวันนี้เราอิงตัว macro กับทิศทางของทองคำ นะครับอิง macro กับทองคำแน่นอนครับว่าเสาร์อาทิตย์เนาะมีการเปิด gap ขึ้น นะครับ gap ตรงนี้ระยะประมาณเท่าไหร่ปึ๊บ ประมาณพันจุดนะครับ gap ประมาณ หนึ่งพัน จุดนะครับในตัว Trading View เนาะโอเคแน่นอนถ้าเป็นเชิงเทคนิคแน่นอนครับว่ากราฟจะต้องลงมาเคลียร์ gap นะครับแล้วตรงนี้มี demand zone ทุกคนอาจจะมองหา demand zone แล้วกดยิงขึ้นไปต่อ วันนี้เรามามองในมุมของ macro กันว่าเฮ้ยการขึ้นของทองชุดเนี่ยในสงครามเนี่ย ผมมองว่ามันน้อยไปนะ ถ้าเทียบกับตัวรัสเซียยูเครนจะบอกว่าเอ้ยรัสเซียเป็นมหาอำนาจเอ่ออิสราเอลไม่ใช่มหาอำนาจผมมองว่ามันไม่ใช่ครับ คือผมมองการขยายตัวเป็นวงกว้างเนี่ยของทางอิสราเอลกับทางฮามาสเนี่ยมันก่อให้เกิดนะครับผลกระทบนะเป็นวงกว้างที่มากกว่า นะครับมันเป็น feel เหมือนสงครามครูเสดเกิดขึ้นเลยนะครับในมุมมองของผมคือระหว่างอิสราเอลนะครับที่เป็นชาวยิวนะครับก็จะเป็นในเรื่องของคริสต์ส่วนทางปาเลสไตน์แน่นอนครับก็เป็นทางโลกของอิสลามเอ้ยอิสลามนะครับก็เป็นเหมือนกับทางครูเสดเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมมองว่าผลกระทบนะครับในสงครามชุดเนี่ยมันมากกว่าดังนั้นทองคำนะครับจะต้องมีการฟอร์มตัวหรือพุ่งขึ้นแรงมากกว่านี้ ดังนั้นครับถ้าวันนี้ทองคำนะครับไม่หลุดโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าทองคำไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ นะครับผม ผลกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในเดือนหน้าจะนำพานะครับผมทองคำทุบลงอย่างแน่นอน นะครับนำพาทองคำทุบลงอย่างแน่นอนทุกคนลองคิดภาพก่อนนะคือตอนนี้ ซี พี ไอ ของอเมริกาเนี่ยเขาสูงขึ้นถูกไหมตัว Customer Price Index ของอเมริกาเนี่ยเขาสูงขึ้น อ่า ซี พี ไอ ก็คือตัวเลขชี้วัดเนาะว่าเงินเฟ้อมันจะกลับมาไหมดัชนีราคาผู้บริโภคถ้าตัว ซี พี ไอ มากแน่นอนครับผมว่าเงินเฟ้อเขากลับมาอยู่แล้วนะครับแล้วโดยเฉพาะเป็นเงินเฟ้อในเรื่องของตัวราคาพลังงานเนี่ย นะครับแน่นอนว่าสงครามเกิดราคาพลังงานมันพุ่งปี๊ดขึ้นอยู่แล้วนะสงครามเกิดขึ้นราคาอาหารมันก็แพงยิ่งขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยส่งผลให้เงินเฟ้อกลับมาครับ เงินเฟ้อกลับมาถ้าเงินเฟ้อกลับมาแน่นอนทุกคนลองนึกภาพตามต่อนะว่า เขาจะไม่เพิ่มดอกเบี้ยหรอ ถ้าทองคำไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ได้นะครับ มีโอกาสที่ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนหน้านะครับจะนำพาทองลง พื้นที่ในการลงยังลงได้อีก นะครับอันนี้คือในมุมมองของผมนะครับถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับแต่ต้องเหนือหนึ่งแปดนะหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดแปดแปด ต้องผ่านโซนนี้ไปให้ได้ นะครับแต่ถ้าผ่านไม่ได้ เอฟ โอ เอ็ม ซี มีโอกาสนำพาทองคำลงต่อ นะครับเพราะว่าสงสงครามรอบนี้พาทองขึ้นได้ถามว่าน้อยไหมน้อยนะครับน้อยเลย เนาะโอเคนะครับ สหรัฐอ่อนค่านะครับเฟดแนะแนะนะระวังการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ตามที่ผมบอกครับถ้าทองคำไม่สามารถยืนได้ เอฟ โอ เอ็ม ซี ชุดต่อไปนำพาทองลงได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ทุกอย่างหนุนนะครับอเมริกาแข็งค่ามากนะครับทุกคนอาจจะมองว่าเออถ้าอเมริกาเนี่ยเพิ่มดอกเบี้ยประเทศอื่นๆจะเป็นยังไง นะครับแน่นอนถ้าอเมริกาเพิ่มดอกเบี้ยเงินสกุลของประเทศอื่นๆที่ถือธนบัตรดอลลาร์เป็นทุนสำรองเนี่ยก็จะอ่อนค่าดังนั้นประเทศไหน exit ไม่ทันจะได้รับผลกระทบตรงนี้อย่างแน่นอนยกตัวอย่างเช่นประเทศเรานะครับก็คือประเทศไทยนะครับดังนั้นก็ระมัดระวังนะครับกันให้ดีในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยที่มีโอกาสลอยตัวนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเคยบอกแล้วนะครับช่วง The Great Depression นะครับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่นะครับดอกเบี้ย สอง สอง สองหลักนะครับแล้วก็ตัวเอ่อ inflation นะครับหรือก็คือเงินเฟ้อเนี่ยก็ขึ้นสู่สภาวะสองหลักเช่นกันที่เป็นไม่ที่ไม่ใช่เลขหนึ่งด้วยนะครับนำหน้าไม่ใช่เลขหนึ่งดังนั้นก็ระวังในเรื่องของดอกเบี้ยลอยตัวนะครับสำหรับใครที่มีในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับก็ดูเรื่องของการรีไฟแนนซ์นะครับ fix ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยไว้ให้ดีนะครับมิฉะนั้นเราจะรับภาระในเรื่องของการผ่อนเนี่ยที่มากขึ้นนะครับอันนี้คือมองจากผลกระทบที่เราจะได้รับนะครับและแน่นอนว่าราคาอาหารและพลังงานเนี่ยก็จะสูงขึ้นดังนั้นครับผมเศรษฐกิจพอเพียงครับผม อ่ะเราไปกันต่อนะครับไปเรื่อยเลยเมื่อกี้นะครับแต่ผมพูดจริงนะ <laughs> ผมพูดจริงเนาะ อ่ะโอเค วันนี้เรามาดูในเรื่องของตัวเทคนิคกันอ่าเทคนิคนะครับเทคนิค อ่ะวันนี้เราเปิดทองคำนะครับใน time frame day เราต้องเห็นเนาะว่าเออตอนนี้ทองคำเนี่ยที่มันดีดขึ้นนะครับมันติดโซนที่มีนัยยะสำคัญนะครับแนวรับที่มีนัยยะนะครับก็คือบางช่วงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีการฟอร์มตัวกลับขึ้นมานะครับดังนั้นครับถ้าวันนี้เราซูมเข้าไปนะครับในกรอบ time frame เนาะในกรอบ time frame เลย ใน time frame day ตอนนี้ครับช่วงประมาณโซนเอ่อหนึ่งแปดหกสามเนี่ยถือว่ามีแนวที่มีนัยยะสำคัญอยู่แนวหนึ่งนะ อ่าวันนี้เราตีไส้นะครับผม เราตีไส้นะครับแล้วก็ตีโซนด้านล่างครับ แล้วก็ตีโซนสุดท้าย อ่าผมจะตีโซนที่มีนัยยะเอาไว้นะครับ แล้วกรณีเบรกขึ้น โอเคผมซูมเข้าไปใน time frame หนึ่งชั่วโมง โอเคนะครับอันนี้คือในเชิงของการตีแค่แนวรับแนวต้านนะครับแนวรับแนวต้านโดยใช้ time frame day นะครับตีบริเวณไส้และเนื้อนะครับแล้วก็แล้วก็เราจะเห็นโซนนะโซนของทองคำที่ค่อนข้างมีนัยยะสำคัญ นะครับผมตอนนี้นะครับทองคำนี้ติดโซนหนึ่งแปดหกสี่ หนึ่งแปดหกห้าเนาะถ้าวันนี้ราคามีการเบรกทะลุหนึ่งแปดหกสี่ หนึ่งแปดหกห้าได้เป้าต่อไปของเขาก็มีโอกาสขึ้นไปถึงหนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเขาผ่านหนึ่งแปดแปดศูนย์ได้เราจึงมองว่าทองจะไปต่อ แต่ถ้าผ่านไม่ได้มีโอกาสที่ เอฟ โอ เอ็ม ซี จะพาเขาทุบลงหลุดโลตรงนี้ได้ไหมผมมองว่าหลุดได้ นะครับผมส่วนชุดย่อนะครับชุดย่อเลยถ้ามองว่าทองคำย่อมาตรงไหนนะครับก็ลองมองลอง ลองมองเป้าแรกที่หนึ่งแปดสี่สองก่อนนะครับถ้าหนึ่งแปดสี่สองเราจะมองเขาเป็น sideway นะครับผมแต่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะมองช่วงบริเวณ หนึ่งแปดสามสอง นะครับเพราะว่าทองคำจะลงมาเคลียร์ gap พร้อมกับเจอก้อน demand บริเวณตรงนี้ก็สามารถพิจารณาออเดอร์ buy ขึ้นไปได้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้เป็นการเทรดนะครับโดยมีในเรื่องของความเสี่ยงที่ชัดเจน ความเสี่ยงที่ชัดเจนนะครับอันนี้คือโซนนะโซนที่ผมมองเอาไว้นะครับให้มองว่า sell รับ buy ต้านนะครับอย่าไป buy ต้าน sell รับเลยกันนะครับมิฉะนั้นเดี๋ยวพอร์ตแตกนะครับอ่ะ โอเคนะครับอันนี้คือในเรื่องของตัวเทคนิคอ่าเทคนิคนะครับตีแบบง่ายๆเลยแต่วันนี้เราจะเริ่มเอาตัวเครื่องมือเนี่ยเข้ามาจับ นะครับตัวเครื่องมือของเราคือตัว Daily Zone Volatility หรือกรอบความผันผวนของทองคำในหนึ่งวัน นะครับผมโดยที่อ่ะโซนสีแดงนะครับด้านล่างตรงนี้อ่าก็จะเป็นโซน buy นะครับแต่ไม่สีแดงเป็น buy ไม่รู้สินะครับเราผมเปลี่ยนให้ <laughs> นะครับอ่ะสีแดงนะครับสีแดงอ่าสีแดงโซนนี้ นะหนึ่งแปดห้านะครับหนึ่งแปดห้าหนึ่ง อ่าแล้วก็หนึ่งแปดสี่สองนะครับก็เป็นโซน buy อีกเช่นกัน นะครับ ส่วนกรณีหลุดลงมาตรงไหนอ่ะหนึ่งแปดสองสามนะครับหนึ่งแปดสองสาม อ่าเราเราตั้งเป็นสีเขียวนะครับ buy zone เรียบร้อยแล้วเราไปกันต่อครับที่บริเวณ sell zone อ่ะชุดแรกครับหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ อ่าหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์เราก็ใส่เป็นสีแดงเอาไว้ครับ สำหรับใน Discord แล้วผมจะอัปเดตให้นะครับอีกทีหนึ่งเนาะ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์โซนต่อไปคือหนึ่งแปดแปดศูนย์อ่ะโซนที่เรามองเลยนะครับแล้วเราก็มองโซนสุดท้ายที่หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับอ่ะแล้วทำการขยายซูมเข้ามานะครับผมขยายซูมเข้ามา นี่ขยายไป ขยายออกไป ขยาย ขยายและก็ขยายอ่า โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูโซนตรงนี้กัน นะครับอันนี้คือกรอบนะครับตัวของทองคำนะครับณตอนนี้นะครับภาพรวมใน time frame สิบห้า นาทีของตัว ดี แซด วี คือขึ้นเป็น up trend แล้วนะครับรวมถึง เอ็ม สามสิบ แต่ในตัว หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเริ่มเป็น sideway นะครับถ้า หนึ่ง ชั่วโมงเริ่มเป็น up trend เนี่ยมีโอกาสที่ทองจะฟอร์มตัวต่อขึ้นไปได้นะครับใน time frame day ก็ยังคงเป็น sideway ครับแต่ สี่ ชั่วโมงยังคงเป็น down trend อยู่ดังนั้นครับถ้าภาพทองคำยังไม่เบรกหนึ่งแปดแปดศูนย์ สี่ ชั่วโมงก็ยังคงเป็น downtrend ให้อยู่นะครับโครงสร้างนะครับของ time frame ที่ใหญ่กว่านี้ยังคงไม่เสียดังนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีอย่า bias ว่าทองจะกลับตัวนะครับแต่ทั้งหมดคือต้องมีแผนการเทรดที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ะผมขออนุญาตเปิด time frame day อีกรอบหนึ่งนะครับในตัว time frame day ผมจะใช้ตัวเส้นปะตรงนี้ในการ mark กรอบนะครับปึ๊บ mark แค่แท่งเดียว นะแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวเส้นปะปึ๊บ เส้นปะปึ๊บอ่า แล้วก็ตีโซนให้มันดีๆคือกรอบเขาค่อนข้างใหญ่นะผมบอกก่อน นะครับ อ่ะผมจะตีเป็นโซนเนื้อโซนไส้รอเอาไว้นะครับเป็นชุดๆเลยนะเป็นชุดๆเลย โอเคเรากลับไปหนึ่งชั่วโมงต่ออ่ะเรียบร้อยนะครับผมเส้นปะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับเส้นปะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ่ะ อันนี้มันทับกับโซนผมลบออกตัวนี้นะครับทับกับโซนผมลบออกนะครับอะไรที่ไม่ทับกับโซนผมก็จะเปิดเอาไว้ นะข้างล่างลึกไป โอเคนะครับอันนี้คือภาพนะครับของตัวทองคำ นะครับถ้าวันนี้เราตีตัว parallel นะครับตัว parallel channel เอาไว้บริเวณตรงนี้เราจะเห็นว่าชุดนี้ครับมีการเบรกเนาะเบรกตัว channel นะครับเบรกตัว channel ขึ้นมานะครับดังนั้นสำหรับใครที่เล่นเป็นเรื่องของโครงสร้างเบรกให้รอย่อนะครับฟอร์มตัวยืนได้ไปต่อให้ buy ดังนั้นครับโซนสามสิบมีโอกาสฉลับนะครับสำหรับใครที่มองย่อ นะครับมีโอกาสฉลับสูงมากถ้าเขาลงมาได้นะครับลงมาร้อยเขาฟอร์มตัวหรือยืนได้ก่อนนะครับเราค่อยงัดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งอันนี้สำหรับแผนนะครับแผนโซนสาม หนึ่งแปดสองสามซึ่งถือว่าลึกมากนะครับแต่ถามว่าปลอดภัยไหมสำหรับผมมองว่าเป็นการเทรดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าเคลียร์ gap ด้วยมาถึง demand ด้วยแล้วก็มี ดี แซด วี รอรับไปด้วยแล้วก็เป็นจังหวะนะครับที่กราฟเบรกลงมา retest พอดี นะครับอ่ะ ไปมองแผน buy กัน แผน buy นะครับณตอนนี้เนาะถ้าโซนนะครับยังไม่ผ่านหนึ่งแปดหกสอง ถ้าเขาฟอร์มตัวมาถึงโซนแรกนะครับ ดี แซด วี โซนหนึ่ง พิจารณานะครับพิจารณาได้แล้วก็เป้าเก็บนะครับไปที่โซนหนึ่งโซนสองของ ดี แซด วี ด้านบน กรณีเขาหลุดนะครับเขาหลุดให้ดูว่าเขาได้เบรกนะครับหนึ่งแปดสี่สองหรือโซนนี้ไหมถ้าไม่เบรกก็พิจารณาต่อขึ้นไป นะครับผมอ่ะส่วนกรณีนะครับผมถ้าเขาหลุดตรงนี้ลงมานะครับหลุดหนึ่งแปดสี่สองลงมาให้รอเลยรอที่สองสามอย่างเดียว นะครับอันนี้สำหรับแผน buy นะครับเป้าเขานะครับจะอยู่ที่หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดแปดศูนย์โดยประมาณนะนะครับโดยประมาณนะครับตรงนั้นสำหรับฝั่ง sell นะฝั่ง sell แล้วเราจะ sell ตรงไหนดีสำหรับผมนะครับผมแนะนำว่าให้รอ รอการฟอร์มตัวขึ้นไปด้านบนตรงนี้ นะครับหนึ่งแปดแปดศูนย์ตรงนี้จะดีกว่า นะครับจะรู้สึกปลอดภัยยิ่งกว่า นะครับถ้าวันนี้เราเทรดแบบไม่มีแผนการแน่นอนครับว่า มันเป็นการเทรดโดยใช้ feeling หรือสภาวะอารมณ์ซึ่งมันจะไม่ work นะครับอันนี้คือกรณีแผน buy แผน sell ทั้งหมดนะครับผมขออนุญาตนะครับทำการ save นะครับภาพหน้าจอเอาไว้ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้กรณีโซน buy โซนโซน sell ทุกคนเห็นภาพกันหมดแล้ว ดังนั้นตอนนี้คือรอ รออย่างเดียวครับ รอกราฟขึ้นไปใกล้โซนนะครับ ใกล้โซนจะปลอดภัยที่สุด ถ้าวันนี้เราเข้าออเดอร์บริเวณนี้นะครับ มันอาจจะมีแนวรับแนวต้านจริงครับ แต่มันเป็นเหมือนกับกลางทาง ถ้าใครไม่อยากทุบทิ้งไว้กลางทางก็อย่าเพิ่งลั่น นะครับ อย่าเพิ่งลั่นเลยนะครับ please ได้โปรด นะครับอ่ะสำหรับข่าวนะครับสำหรับข่าวในเรื่องของตัวปฏิทินนะครับ เศรษฐกิจในวันนี้ ถามว่ามีอะไรที่น่าน่าจับตามองกันบ้าง นะครับ ในฝั่งของอเมริกาผมบอกเลยนะครับว่าไม่มี นะครับในตัววันนี้ไม่มีนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่แน่นอนว่าเรายังอยู่ยังอยู่ในสภาวะสงครามนะครับ ดังนั้นก็ money management ไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับมุมมองนะครับการเทรดนะครับทองคำของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าสงครามโลกที่ สาม เกิดขึ้นทองคำจะเป็นยังไงก็อย่างที่ผมบอก ถ้าเขาไม่ผ่านเขาก็ลงต่อจากการกดดันของทางธนาคารกลางอเมริกาในเดือนหน้านะครับ ดังนั้นก็ถ้าใครชอบนะครับ กดไลค์กด subscribe ถูกใจนะครับ ให้กับรายการทันโลก Macro by Zengio ด้วยสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย